สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Kamsing Family นะคะทุกคน ก็เราก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตใส่แมสเนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ข่าวแล้วนะคะว่าพ่อบาสเนี่ย ติดเชื้อไวรัส Covid-19 นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเบสพี่ตรงโบ๊ทคือเราไปตรวจมาแล้ว แต่ว่าผลเนี่ยไม่พบเชื้อนะคะ เราก็ต้องกักตัวแล้วก็ไปตรวจอีกรอบนึงนะคะ
เราก็แจ้งไปใน IG แล้วแหละ ใครที่เพิ่งมาดูก็สามารถเข้าไปดูใน
ใช่
IG ได้อย่างละเอียด ทั้ง IG เบสแล้วก็
ใช่
IG ผม
ผมใช่ แล้วก็ IG Kamsing Family สามารถดูได้ทุก IG นะคะ เราแจ้งไปหมดแล้ว คลิปนี้นะคะก็คือสำหรับใครที่อยากรู้ว่าพ่อบาส ไปโรงพยาบาลหรือยัง แล้วก็ในครอบครัวเนี่ยอยู่กันยังไง ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้เคลียร์เนาะแล้วก็จะได้หายไปห่วงนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็เห็นว่าเป็นห่วงอ่ะเอาตั้งแต่แรกก่อนอื่นเลยคือตอนนี้เบสพี่ตรงโบ๊ทแล้วก็โอ๊ตกับไฮก็คือทีมงานช่อง Kamsing Family นะคะ ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ก็คือบ้านหลังนี้ที่เบสนั่งอยู่ คือบ้านหลังนี้เนี่ยเราสร้างเสร็จพอดี ตอนแรกเนี่ยเบสจะให้พ่อมาอยู่หลังนี้
แต่พ่อไม่ยอมมาอยู่
คนเดียวแต่พ่อไม่ยอม คือถ้าใครติดตาม TikTok พ่อจะเห็นว่าพ่อเนี่ยเขานอนลงรถ ที่จอดรถนะคะ ที่บ้านคือเขา
คือเขาชอบไปนั่งเล่นตรงนั้นแล้วก็ไปนอนตรงนั้น
ใช่ ใช่คือพ่อไม่ยอมเข้าบ้านเลย
คือบอกให้มาก็ไม่ยอมมา
แม้แต่จะเข้ามาเอากับข้าว ก็หิวก็ไม่ยอมเข้ามาเบสก็ต้องเป็นคนเอาไปให้ แล้วก็เข้าห้องน้ำบอกว่าสามารถเข้าห้องน้ำได้ ก็ไม่ยอมเข้าห้องน้ำคือพ่อไม่เข้าห้องน้ำเลย ทั้งวันนะคะ เมื่อวานเพราะว่าพอรู้ว่าตัวเองเป็นโควิดปุ๊บพ่อก็ไปนั่งข้างนอกบ้าน พ่อก็จะไม่เข้ามาเข้าห้องน้ำเลย ไม่เข้ามากินข้าวกินน้ำเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พ่อทำตอนพ่อรู้ว่าเป็นโควิด นั่นก็เลยทำให้บ้านภายในบ้านเนี่ย ค่อนข้างก็ถือว่าปลอดภัยไหมก็คือปลอดภัยแหละ เพราะว่าพ่อไม่ได้เข้ามาในบ้านเลย พอรู้ว่าตัวเองเป็นโควิดนึกออกปะมันก็เลยทำให้เบสเนี่ยกับโอ๊ตเนี่ยก็คือเมื่อวานโอ๊ตก็เอาสเปรย์แอลกอฮอล์คือเป็นเครื่องพ่นนะคะแต่ว่าเป็นเครื่องพ่นขนาดเล็กที่เบสมีติดบ้านก็คือพ่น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 แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่นี่ คือที่เบสพี่ตรงโบ๊ทแล้วก็ทีมงานอีก2คนย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ เพราะว่าคิดว่าน่าจะปลอดภัยสำหรับยาย เพราะว่าคุณยายเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้พ่อบาสมากค่ะ คือคุณยายก็จะแบบว่าก็จะนั่งทำกับข้าวแล้วก็อยู่ในห้องนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยยายจะไม่ได้ใกล้พ่อมาก แต่ว่าอย่างเบสกับพี่ตรงอย่าง
คือยังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วทีนี้ถ้าเผื่อไปใกล้ยายเนี่ยยายก็อาจจะมีสิทธิ์ติดไปด้วย
ใช่อะ ใช่ ใช่คือเบสพี่ตรงแล้วก็ทีมงานอะไรเงี้ยทุกคนจะอยู่ใกล้พ่อในตอนที่ยังไม่รู้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบสก็เลยคิดว่าใครที่เสี่ยงที่สุดจะต้องออกห่างจากยายก่อน เราก็เลยมาอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ ทุกคนคือตอนนี้ก็คือเป็นสองหลังนะก็คือหลังนู้นก็จะมียายอยู่ หลังนี้ก็คือจะเป็นเบสพี่ตรงโบ๊ทโอ๊ตไฮนะคะ ทีมงานอยู่เพื่อที่จะไม่ให้ยายเสี่ยง มากไปกว่านี้นะคะ ก็คือจะ save ยายให้ได้มากที่สุดอ่ะต่อมาคือเรื่องของพ่อบาสตอนนี้พ่อบาสนะคะ ไปโรงพยาบาลแล้ว ก็ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นหรือไม่ได้อะไรเพราะว่าเบสก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรเลยพ่อก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรเลยแต่ว่าเบสเห็นว่าโอเคตอนนี้พ่อพักอยู่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็เห็นพ่อลงว่าออกกำลังกายในโรงพยาบาลเบสก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นพ่อก็น่าจะโอเคขึ้นก็คือน่าจะแบบว่าได้ที่พักผ่อนแล้วเราก็เลยจะโทรไปหาพ่อนะคะตอนนี้ไม่ได้นัดกันก่อนด้วย รับเร็วมาก
สวัสดีครับพอสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างอัปเดตหน่อย
ความดันปกติ เลือดปกติ อาการไข้ไม่มี 36.7 ปกติทุกอย่าง เมื่อเช้าก็ตรวจทุกอย่าง ออกซิเจนในร่างกาย 100% เต็ม ทุกอย่าง พ่อก็เลยบอกหมอว่า หมอ ตรวจผมใหม่เลยวันนี้ ตรวจใหม่เลยเอ็กซเรย์ปอดเจาะเลือดมาแย่จมูกใหม่
อืม อืม
แล้วก็หมอก็บอกว่าตรวจให้ละเอียดเลยเพราะผมแล้วก็เอาคนที่แย่กว่าผมมาอยู่ห้องนี้
ไม่แล้วตรวจแบบเอ็กซเรย์ปอดอะไรลึกๆอะไรเงี้ยตรวจยัง
แต่ว่า มาเอ็กแล้วเมื่อกี้
อ๋อเพิ่งทำแต่ผลยังไม่
แต่ผลยังไม่ออก
เอ็กไปครับหมอแล้วก็เดี๋ยวก็มาตรวจเลือด
ออก
ใหญ่แล้วก็มาแย่จมูกอีกแล้วก็ เอาห้องนี้ ให้กับคนที่เป็นหนักกว่าพ่อจริงๆพ่อคุยกับหมออย่างนี้แหละ
อืม
ก็ไม่ก็เอาเป็นว่าก็คือต้องรอดูผลที่ตรวจก่อน
ใช่
อันนี้พ่อทักทายแฟนคลับไปหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมผ่านการชกมวยมาไม่ต่ำกว่าเป็นพันไฟต์ โควิดเนี่ยจิ๊บจิ๊บผมต่อยทีเดียวปากแตกหมดครับโควิด
โหแล้วพ่อเห็นตัวโควิดหรือไง
เป็นแล้วเป็นเม็ดๆครับเป็นเม็ดๆใช่ใช่เป็นเม็ดกระจุกกระจิกพอต่อยไปทีเดียวแตกกระจาย
อ๋อเห็นแล้วเหรอ
<laughs>
ยังมีอารมณ์ขำเห็นไหมคะทุกคนสามารถเบสสามารถเอาของอะไรไปให้ได้ไหมไหนชี้แจงหน่อยเผื่อใครเขาไม่รู้
คนอื่นเข้าไม่ได้หมอสั่งว่า ถ้าจะสั่งเนี่ย ก็ให้สั่งแล้วก็ สั่งแล้วเขาก็เอามาส่งเคาน์เตอร์ใต้โรงแรม
อืม
อืม
แล้วก็พยาบาลก็เอารับมาขึ้นคือพอมาอยู่ในนี้14 วันเนี่ย ห้ามออกนอกพื้นที่เลย
อืม
ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างออกไม่ได้เลย
อืม
เปิดแอร์ตลอด ก็เดินไปเดินมาอยู่ในห้องคนเดียว14
อืม
วัน
ยังดียังมีโทรศัพท์ทุกแฟนคลับทุกคนก็ไป
ครับ ใช่ใช่
ช่วยคุยกับพ่อเยอะๆนะคะ
ถามว่าพ่ออยู่ได้ไหม ได้แต่มันก็อึดอัดใช่ไหมล่ะมันเสียสุขภาพจิตนอนอยู่คนเดียวอ่ะ แต่ว่าเดินไปไหนไปไหน
อืม
ไม่ได้ก็เดินไปเดินมา
พ่อก็เล่น TikTok เดี๋ยวให้แฟนคลับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เล่น
ชอบมาดู
TikTok เยอะๆจะได้ไม่เหงา
คิดว่าก็จะออกกำลังกายเล่นกล้ามท้องฟิต14 วันออกไปให้หุ่นดีกว่าตรงๆอีกอ่ะ
คือพอออกมาพ่อกะมีซิกแพคหุ่นดีกับ
ฟิตไปไง ฟิต
ฟิตแล้วฮะ
แบบฟุตเล่นฟุตปั๊บกล้าม
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาคงจะให้ไปกักถ้าเผื่อสภาพร่างกายแข็งแรงจริงๆอาจจะต้องย้ายไปกักตัวที่เขามี
เหมือนเป็นศูนย์กักตัว
จั ดไว้ให้อีกที่หนึ่งเพื่อที่จะเอาเตียงผู้ป่วยเนี่ยให้ผู้ป่วยที่หนักกว่า
ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะ ใช่คือพ่อเพิ่งไปโรงพยาบาลก็คือวันนี้เป็นวันแรกแหละที่พ่ออยู่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูผลว่าวันแรกวันนี้เนี่ยเขาจะตรวจอะไรครบนู่นนี่นั่นแล้วผลออกมาเป็นยังไงอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะถ้าเกิดว่ารู้แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะทุกคนคือเบสไม่อยากพูดอะไรเยอะเลยทุกคนคือเบสเป็นห่วง พ่อมาก ใช่แล้วก็เป็นห่วงยายด้วยก็ ถ้าเลือกได้ก็คือ ก็บอกตลอดว่าน่าจะเป็นเบสอะไรเงี้ยที่ติดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากให้เป็นพ่อกับยาย
ไม่เป็นไรคือจริงๆแล้วมันไม่มีใครอยากติดสักคนแต่ทีนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องนี่แหละให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับซึ่งตัวน้องก็เป็นห่วงพ่อมากๆแล้วก็เป็นห่วง
ใช่
ผู้สูงอายุก็คือคุณยายนะครับที่น้องเป็นห่วงแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือ พ่อก็ได้ไปอยู่ ในมือของหมอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงและตอนนี้พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการที่จะกักตัวแยกกันไปเลยนะครับแล้วก็ คนอาจจะถามเยอะว่าเอ้ยแล้วเนี่ย มาอยู่ด้วยกันไปแหละคือผมกับเบสเนี่ยต้องบอกว่าเราไปตรวจพร้อมกันแล้วก็คืออยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ
ก็คือ คือถ้าสมมติว่า ไปตรวจเราไปตรวจพร้อมกันใช่ปะแล้วสมมติว่าพ่อเป็นแล้วแบบพี่ไปอยู่ข้างนอกหรือพี่ไปทำงานข้างนอกพี่ก็จะไปส่งเป็นทอดๆอ่ะนึกออกปะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรารู้พร้อมกันเราก็ต้องกักพร้อมกันเลย
ก็ผมก็เลยต้องจอดอยู่ที่นี่เลย
ใช่พี่ตรงก็ต้องอยู่ที่นี่ทุกคนก็ต้องอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่มาถ่ายคลิปเมื่อวานก็จะมีการถ่ายคลิปกัน YouTube เขามาถ่ายคลิปมาทำงานใช่ป่ะปกติทีมงานถ่ายคลิปเสร็จก็กลับบ้านอันนี้ก็กลับบ้านไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคือในเมื่อเข้ามาแล้วก็คือต้องเข้ามาอยู่กักตัวพร้อมกันรู้ผลพร้อมกันเพราะว่าถ้าเกิดออกไปเราก็จะไปกระจายไปทอดๆอีกอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันรวมกันไปเลยซึ่งก็โชคดีที่บ้านเบสเสร็จพอดีก็คือหลังหนึ่งอ่ะมีสามห้องนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีห้องเพียงพอที่จะให้ทุกคนพักอยู่ก่อนเพื่อกักตัวนะคะทุกคนก็จะอยู่ที่นี่แต่เบสอะรู้ว่าแบบพ่อดื้อมากแต่เบสอยากบอกพ่อคลิปนี้ว่าอยากให้พ่อรักษาจนหายไม่อยากให้พ่อดื้อแบบ เนี่ยไม่เป็นไรมากหรอกไม่เป็นไรมากอาการถ้ามันหนักขึ้นพ่อก็ไม่สามารถรู้ตัวได้เพราะว่ามันเป็นโรคที่แบบมันไม่บอกอาการอะมันไม่รู้ได้หรอกว่าแบบเป็นหนักเป็นเบานึกออกปะ ก็อยากให้พ่ออย่าดื้อคือเบสอะก็พูดตลอดแต่แบบ ก็ไม่รู้ว่าพ่อฟังไหมแต่ก็อยากพูดในนี้เพื่อให้เบสเชื่อว่าพ่อต้องดูคลิปนี้แล้วพ่อก็อย่าดื้อพ่อต้องรักษาให้หายแล้วก็กลับมาอยู่บ้านปกติ ถ้าพ่อหายแล้วทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเราก็จะได้อยู่เป็นคำสิงแฟมิลี่เหมือนเดิมถ่ายคลิปเหมือนเดิมก็ตอนนี้ก็อยากให้พ่อฟังหมอด้วยแล้วก็อย่ากลัวเข็มถ้าหมอให้ฉีดยาพ่อก็ต้องฉีดถ้าหมอให้สวอปจมูกบ่อยๆพ่อก็ต้องทำมันอาจจะเจ็บแต่ว่าก็อยากให้พ่อหายไม่อยากให้พ่อไปอยู่คนเดียว อันนี้คือสิ่งที่เบสเป็นห่วงมากๆตั้งแต่เมื่อวานน่ะแต่ว่าเบสก็พยายามบอกพ่อแต่ว่า คือเบสก็รู้แหละว่าพ่อแบบเขาพยายามเข้มแข็งเขาก็บอกเบสว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเป็นนิดเดียว ใช่มันไม่เป็นอะไรแต่ว่าข้างในมันไม่มีใครเห็นไงข้างในมันอาจจะเป็นมากหรือเป็นน้อยก็ไม่รู้แต่ว่าข้างนอกคือพ่อก็แบบเข้มแข็งไงพ่อก็เลยไม่เป็นอะไรแต่ว่าก็อยากให้พ่อฟังหมออย่าดื้อ แล้วก็รักษาตัวให้หายจะได้กลับมาถ่าย YouTube กันเหมือนเดิม คำสิงแฟมิลี่อ่ะมันก็คือพ่อเลยนะถ้าแบบไม่มีพ่อให้ทำมันก็ไม่เกิดขึ้นคำว่าคำสิงมันก็มาจากสมรักคำสิงนะถ้าไม่มีพ่อมันก็ไม่รู้ว่าจะดำเนิน YouTube ต่อไปยังไงก็อยากให้พ่อ รักษาตัวให้หาย แค่นั้นอย่าดื้อกับหมอ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ เบสก็จะพยายาม save ทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเบสก็ยังต้องทำ YouTube ต่อไปเป็นปกติเพราะว่าคือ YouTube มันคืองานของเบสเนาะมันคือสิ่งที่เบสรักที่เบสทำทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเบสก็จะหลังจากนี้ก็คือเบสต้องกักตัว 14 วันแล้วก็ต้องถ่าย YouTube เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆก็จะเป็นอยู่ภายในบ้านเนี่ยแหละค่ะก็เดี๋ยวเบสดูอีกทีนึงเนาะว่าจะถ่ายอะไรจะนำเสนอเรื่องราวไหนให้ทุกคนได้มีเสียงหัวเราะได้มีความบันเทิงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อบาสเยอะๆช่องทางของพ่อคือมี TikTok อันเดียวเดี๋ยวขึ้นมาให้นะคะก็ไป follow
ไปคุยกับพ่อหน่อยนะครับเดี๋ยวพ่ออยู่โรงพยาบาลคนเดียวพ่อเหงา
ใช่ ใช่ค่ะโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะขอบคุณพี่ตรงด้วยนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนหนู
อืม
<laughs> ขอบคุณด้วยนะคะไม่จับมือไงขอบคุณพี่ตรง้นะ
ขอบคุณนะครับ โอ ยนั่งขนาดนี้แล้ว
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย